ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมนุษย์เท่าที่เฉินเซี่ยงเคยเห็นมาคือเป่ยสือเชียนที่เป็นพี่สาวของเป่ยยูยูแต่ตอนนี้เฉินเซี่ยงกลับคิดว่าผู้เยาว์ที่อยู่เบื้องหน้ากลับน่ากลัวเสียยิ่งกว่านาง เป็นข้าเอง เฉินเซี่ยงกล่าวพลางคิดว่าตนเองต้องเอาชนะคนผู้นี้ มันทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจต่อหน้าคนผู้นี้เขารู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงมดปลวกผู้เยาว์จ้องมองหลิวเมิ่งเอ๋อก่อนยิ้มพลางกล่าว ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ ท่านหมายถึงอะไร หลิวเมิ่งเอ๋อทราบว่าเมื่อครู่คนผู้นี้สังเกตเห็นนางและเฉินเซี่ยงจับมือกัน อีกอย่างรอยยิ้มของคนผู้นั้นกลับดูแปลกๆจนทำให้นางกล่าวถามด้วยความสงสัย ผู้เยาว์กล่าวว่า เส้นใยแห่งหงเพลิง มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า อารมณ์แห่งหงเพลิง หลังจากที่เจ้าได้มันมาเจ้าก็รู้สึกตกหลุมรักเจ้าเด็กนี่ใช่ไหม แล้วที่สำคัญเจ้ายังหวั่นไหวกับเขาด้วย หลิวเมิ่งเอ๋อแข็งค้างไปชั่วครู่ ตอนนี้นางเข้าใจแล้วว่าเหตุใดนางถึงได้มีอารมณ์ความรู้สึกอันยากจะอธิบายกับเฉินเซี่ยงในเวลาอันสั้น จนท้ายที่สุดเขาได้ครอบครองหัวใจของนาง จริงๆแล้วอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นเกิดมาจากเส้นใยแห่งหงเพลิง เพียงแต่นางกลับคิดว่าความรู้สึกเหล่านั้นเป็นของตัวนางเอง ไม่ได้เกิดมาจากเส้นใยแห่งหงเพลิง โดยเฉพาะเมื่อย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่เฉินเซี่ยงช่วยให้นางได้ครอบครองจิตวิญญาณเพลิง ช่วยให้นางล่วงรู้ถึงรายละเอียดในการก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพาน ช่วยให้นางได้รับสมุนไพรล้ำค่ามากมายจากทำให้นางก้าวผ่านความทุกข์ตรมแห่งนิพพานได้อย่างราบรื่น นางสลักเฉินเซี่ยงไว้ในใจด้วยตัวนางเอง นางไม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นผลมาจากเส้นใยแห่งหงเพลิงเพียงอย่างเดียว อารมณ์และความรู้สึกต่างๆล้วนมาจากตัวนางเอง ย่อมไม่ใช่ถึงแม้ไม่มีเส้นใยแห่งหงเพลิงข้าก็จะยังรักเขา นางกล่าวอย่างหนักแน่นนางไม่อยากให้เฉินเซี่ยงคิดว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองที่เป็นอยู่ตอนนี้นั้นเกิดมาจากเส้นใยแห่งหงเพลิง เพราะนั่นจะทำให้เฉินเซี่ยงเจ็บปวดและเสียใจเป็นอย่างมาก ข้าเชื่อเจ้า ผู้เยาว์ยิ้มพลางกล่าวให้กับนาง เฉินเซี่ยงจับมือเรียวขาวราวกับหยกของหลิวเมิ่งเอ๋อแน่นพลางกล่าวกับผู้เยาว์ท่านคือพยัคฆ์ขาวใช่หรือเปล่า ดวงตาของผู้เยาว์ฉายแววประหลาดใจ เขาพยักหน้าก่อนกล่าว นี่เจ้าดูออกเจ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆ เมื่อยืนยันสถานะของอีกฝ่ายได้แล้ว เฉินเซี่ยงเป่ยอยู่ๆและหลงเซี่ยอีต่างรู้สึกประหลาดใจ ที่หลงเซี่ยอีกล่าวว่าเทพสงครามในอนาคตคือสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวกลับชาติมาเกิดนั้นเป็นเรื่องจริง พยัคฆ์ขาวตัวนั้นตายมานานเท่าไหร่แล้วแต่ช่างน่าคาดไม่ถึงว่ามันจะคืนชีพขึ้นที่โลกใบนี้ หลิวเมิ่งเอ๋อพลันคิดได้ทันทีว่าสัตว์เทพในตำนานทั้งสี่นั้นไม่ใช่ตำนานแต่กลับเป็นเรื่องจริงผู้เยาว์คนนี้คือพยัคฆ์ขาวที่เป็นสัตว์เทพทั้งยังเทพสังหารเมื่อตอนนั้นอีกด้วยอาวุธเทพพยัคฆ์ขาวมีชื่อเรียกว่า หัตถ์เทพสังหารมันคือถุงมือที่มีพลังอันน่าสะพรึงกลัวซึ่งจะทำให้ผู้สวมใส่มีเจตนาสังหารที่น่าหวาดกลัวอย่างที่สุดมันถูกสร้างขึ้นด้วยชีวิตของข้าและข้าตกตายในยามนั้นแม้การแสดงออกของเขาจะดูเรียบง่าย แต่มันกลับสัมผัสได้ถึงความทุกข์ดังนั้นหากเจ้าอยากครอบครองอาวุธเทพพยัคฆ์ขาวเจ้าต้องเอาชนะข้าให้ได้เพราะอาวุธนั่นสร้างขึ้นด้วยชีวิตที่แล้วของข้า ข้าจะใช้การบ่มเพาะในระดับเดียวกันกับเจ้าในการต่อสู้ขอบเขตวิญญาณขั้นแรกถูกไหมพยัคฆ์ขาวกล่าวถามเฉินเซี่ยงงบยักหน้าหากเป็นเช่นนี้เขาย่อมไม่มีอะไรต้องกลัวเขามั่นใจมากว่าต้องชนะ ห้ามเจ้ายืมพลังของมังกรน้อยด้วยพยัคฆ์ขาวกล่าวเสริมคำกล่าวของเขาทำให้หลิวเมิ่งเอ๋อสงสัยนางนึกถึงรอยสักมังกรขาวที่อยู่บนแขนและอกข้างซ้ายของเฉินเซี่ยงในทันที นางนึกขึ้นได้ว่าในแต่ละครั้งที่เฉินเซี่ยงใช้การโจมตีที่ทรงพลังเป็นพิเศษรอยสักมังกรขาวของเขาจะเปล่งแสงเรืองรองนางรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีความลับมากมายแต่นางก็รู้ด้วยว่าหากเฉินเซี่ยงอยากจะบอกเขาย่อมบอก ดังนั้นนางจึงไม่จำเป็นต้องถามไม่มีไม่มีปัญหาเฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าพยัคฆ์ขาวจะทราบห้ามใช้อาวุธและห้ามใช้เกราะเทพเต่าทมิฬด้วยเจ้าต้องต่อสู้ด้วยตนเองอย่างกล้าหาญพยัคฆ์ขาวกล่าว เฉินเซี่ยงถอนหายใจเกราะเทพเต่าทมิฬอยู่คู่กายเขามานานหลายปีมันช่วยเขาต้านรับการจู่โจมมากมายแต่ตอนนี้เฉินเซี่ยงย่อมไร้ซึ่งความกลัวแม้จะไม่ได้พึ่งพาเกราะเทพเต่าทมิฬ เพราะร่างกายของเขาในยามนี้ก็แข็งแกร่งมากมีอะไรอีกหรือเปล่าเฉินเซี่ยงกล่าวถามข้าไม่มีแล้วเจ้าล่ะมีอะไรที่อยากขอข้าหรือเปล่าพยัคฆ์ขาวกล่าวพลางยิ้มเฉินเซี่ยงมีข้อสงสัยมากมาย เขาสงสัยมากว่าเหตุใดพยัคฆ์ขาวถึงได้ใช้ชีวิตของตนในการสร้างอาวุธแล้วอาวุธเทพอีกสามชิ้นนั้นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เฉินเซี่ยงคิดคำถามเหล่านั้นอยู่ในใจ อาวุธทั้งสามนั้นไม่ได้สร้างเหมือนกับของข้า มีเพียงข้าเท่านั้นที่ใช้ชีวิตตนเองในการสร้างอาวุธนั่นเพราะข้าคือเทพสังหารเจ้าสัตว์เทพทั้งสามตัวนั้นเดิมพันสงครามกับข้า หากข้าแพ้ให้ใช้ชีวิตของตนในการสร้างเป็นอาวุธเทพและสุดท้ายข้าก็แพ้เดิมพันสงครามพวกมัน พยัคฆ์ขาวกล่าวถึงความผิดพลาดของตนโดยไม่ปกปิด ตัวตนที่เป็นตำนานเช่นเขากลับผิดพลาดด้วยเรื่องนี้จนทำให้ตัวเองต้องตาย แล้วทำไมอาวุธของสัตว์ทั้งสี่ถึงได้ปรากฏขึ้นที่เฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามต่อ แล้วเจ้าจะรู้เอง เอาล่ะ เดินไปสถานที่ที่อยู่เบื้องหน้าได้แล้ว พยัคฆ์ขาวเดินตรงไปยังสถานที่เบื้องหน้า ทิวทัศน์เบื้องหน้ากลับกลายเป็นวงกลมแสงสีขาวขนาดใหญ่ สถานที่แห่งนั้นดูคล้ายกับเวทีประลอง หลิวเมิ่งเอ๋อจูบแก้มเฉินเซี่ยงก่อนกล่าวให้กำลังใจ เจ้าต้องชนะแน่ เฉินเซี่ยงเดินตามพยัคฆ์ขาวไป ผู้อาวุโสยักษ์ขาวมหาสงครามสามดินแดนจะต้องเกิดขึ้นแน่ ถ้าเวลานั้นมาถึงท่านจะออกไปช่วยต่อสู้กับพวกมันหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามหากมีผู้ที่แข็งแกร่งอย่างเขา เฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน ย่อมไม่ นั่นเป็นเรื่องของมนุษย์หากพวกเจ้าสามัคคีกันย่อมไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวปีศาจและอสูร ดังนั้นพวกเจ้าย่อมไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกข้า พยัคฆ์ขาวส่ายหัวพลางกล่าวนับเป็นเรื่องของมนุษย์อย่างแท้จริง จำนวนประชากรมนุษย์นั้นมากกว่าตระกูลพยัคฆ์ขาวและอสูรอยู่หลายเท่า หากไม่สามารถต่อกรรับมือกับอสูรได้ นั่นกล่าวได้เพียงมวลมนุษย์ไม่เป็นปึกแผ่น ผู้อาวุโสท่านเป็นถึงผู้วิเศษท่านพอจะทราบหรือเปล่าว่ามหาสงครามจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเพื่อทำให้ตนเองมั่นใจมากขึ้น ประมาณห้าปีนั่นนับว่าเร็ว เมื่อถึงยามนั้นยามที่โลกอสูรปีศาจและมนุษย์ที่แยกเป็นอิสระต่อกันมาบรรจบรวมเป็นหนึ่ง โลกทั้งสามจะกลายเป็นหนึ่งเดียว พยัคฆ์ขาวกล่าวห้าปี เหลือเวลาอีกห้าปีให้บ่มเพาะกองกำลังนักสู้ เวลาช่างกระชั้นนัก เฉินเซี่ยงมีสิ่งต่างๆมากมายที่ต้องทำให้ลุล่วงยกตัวอย่างเช่นเขาต้องสกัดกลั่นเม็ดยาระดับพิภพขั้นต่ำให้ได้ภายในสามปีแล้วต้องแข่งปรุงยากับผู้อาวุโสเม็ดยา จากนั้นเขาต้องสกัดกลั่นเม็ดยาชนิดต่างๆมากมายเพื่อเพาะสร้างกองกำลังนักสู้ในขอบเขตนักสู้แท้จริงจำนวน สามพัน คน จากนั้นก็ต้องหาพยัคฆ์เวหาอีก สามพัน ตัวเพื่อสร้างเป็นกองกำลังผสมที่น่าเกรงขามเข้ามา หากเจ้าเอาชนะข้าได้เจ้าก็จะได้ไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพสงคราม ที่นั่นเจ้าจะได้ผสานและครอบครองหัตถ์แห่งเทพสังหาร พยัคฆ์ขาวตั้งท่าสู้สีหน้าจริงจังเขาไม่ได้ดูแคลนเฉินเซี่ยงแม้แต่น้อย แม้พยัคฆ์ขาวจะถือกำเนิดใหม่แต่ความแข็งแกร่งของเขากลับไม่ธรรมดา เฉินเซี่ยงคิดว่าพยัคฆ์ขาวได้ก้าวเหนือเกินกว่ามนุษย์ทุกคนไปแล้ว ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาสมควรอยู่ในระดับแดนสวรรค์ ถึงแม้พยัคฆ์ขาวจะควบคุมความแข็งแกร่งของตนให้อยู่ในขอบเขตวิญญาณ แต่ร่างกายและปราณที่แข็งแกร่งย่อมไม่ใช่สิ่งที่เฉินเซี่ยงจะเทียบได้ แต่เฉินเซี่ยงยังมีไพ่ตายถึงเขาจะไม่สามารถใช้กระบี่ครามผลาญมังกรและเกราะเทพเต่าทมิฬได้ เขายังคงมั่นใจว่าเขาต้องชนะเทพสังหารผู้นี้ได้แน่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ